5 ข้อถ้าสาวๆอยากให้ประจำเดือนมาเป็นปกติ วันนี้ค่ะสาวๆหลายคนที่ประจำเดือนมาไม่เป็นปกตินะคะ เป็นเพราะสาเหตุใน 5 ข้อนี้ไหม เดี๋ยวสาวๆลองมาดูกันนะคะว่า 5 ข้อตรงที่พี่มุกจะพูดมันตรงกับที่ตัวเองเป็นไหมค่ะ วันนี้นะคะ ข้อที่1เลยนะที่จะทำให้สาวๆประจำเดือนมาเป็นปกติเขาปฏิบัติกันน่ะ หนึ่งเลยนะก็คืออย่าเครียดค่ะ อย่าเครียดวิธีลดความเครียดก็คือนะคะหางานอดิเรกทำเล่น TikTok บ้างหรือทำออกกำลังกายบ้างทำให้ตัวเองนะคะผ่อนคลายรู้สึกสบายๆนะคะ ข้อ2ค่ะนอนพักผ่อนให้เพียงพอเพราะการนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยค่ะจะทำให้ฮอร์โมนเราปกติฮอร์โมนความหิวฮอร์โมนความอิ่มทุกฮอร์โมนนะร่างกายก็จะควบคุมได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะและการนอนพักผ่อนค่ะที่ถูกวิธีนะคะก็คือนอนอย่างน้อยนะคะอย่างน้อยเลย6ชั่วโมงถึง8ชั่วโมงค่ะ ข้อต่อไปข้อ3ค่ะ กินอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะอาหารที่เป็นประโยชน์คือ อาหารที่ปรุงสุกสดสดใหม่ๆเลยเป็นของออร์แกนิกเป็นสมุนไพรนะเรียกว่าหลีกเลี่ยงหรือว่างดอาหารแปรรูปทุกชนิดนะคะไม่ทานหวานไปไม่ทานเค็มไปหรืออาหารรสจัดเกินไปก็ควรหลีกเลี่ยงนั่นเองนะคะและอย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายด้วยข้อ4นะคะรักษาระดับเกณฑ์มาตรฐานของน้ำหนักตัวเองให้ดีๆค่ะน้ำหนักนะอย่าให้อ้วนอย่าให้อ้วนไปนะคะ ตรงนี้นะเพราะความอ้วนนะคะเป็นสาเหตุนะ ทำให้ ปัญหาในมดลูกของเราเนี่ยค่ะรวนข้อ5ให้งดชา กาแฟ น้ำอัดลมแล้วก็จะให้ดีนะคะ งดสูบบุหรี่ด้วยค่ะ และถ้าสาวๆนะคะงดอาหารเหล่านี้ดูนะคะลองสังเกตดูซิว่าประจำเดือนมาเป็นปกติดีไหมนะคะถ้าใครที่ประจำเดือนมาเป็นปกติดีก็ปฏิบัติต่อไปนะคะใน5ข้อนี้ให้เคร่งครัดเนาะถ้าใครปฏิบัติตัวเองก็แล้วหรือยังไงนะคะพี่มุก